อัปเดตหน้างานบ้านคุณเดือนนะครับอำเภอมัญจาคีรี ตอนนี้ก็อยู่หน้าบ้านนะครับ มาอัปเดตความคืบหน้านะครับ อยู่ในช่วงงวดที่2ครับ ก่อผนังอิฐมวลเบาแล้วก็ขึ้นโครงหลังคานะครับ บ้านโมเดิร์นยอดฮิตอีกหนึ่งหลังนะครับ ซึ่งก็มาสร้างอยู่ที่อำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นนะครับ นี่ครับ หน้าบ้านกว้าง 10 เมตรนะครับ เฉลียงยาวๆนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ส่วนฝั่งทางนี้จะเป็นหน้าต่างของ ห้องนอนฝั่งนี้นะครับ3ห้องนอน1ห้องน้ำ1โถง1ครัวนะครับ ก็ตามแบบแปลนเดิมจะเป็น3ห้องนอน2ห้องน้ำ1โถง1ครัวนะครับ ครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับ ตรงนี้จะเป็นเฉลียงหน้าบ้านนะครับ เป็นการเทคานพร้อมพื้นพื้นพร้อมคานนะครับ เป็นชิ้นเดียวกันกับคานเลยนะครับ พื้นตรงนี้นะครับ เข้ามาก็จะเป็นโถงนะครับ ครับนี่มาดูกันต่อนะครับ โถงแล้วก็ห้องนอนนะครับ ห้องนอนอยู่ซ้ายขวานะครับ ห้องนอนฝั่งด้านหน้านะครับ มีหน้าต่างสไลด์ แล้วก็มีหน้าต่างกระทุ้งนะครับ ก็ตอนนี้ก็เข้าแบบเทเสาเอ็นนะครับ อันนี้จะเป็นไม้แบบนะครับ ไม้แบบตีไม้แบบรอเทเสาเอ็นนะครับ ห้องนอนด้านหลังนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นห้องครัวยาวนะครับ ห้องครัวยาวนะครับ แล้วก็ติดกับห้องครัวจะเป็น ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำหนึ่งห้องนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องนอนด้านหน้าอีกหนึ่งห้องนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ บ้าน โมเดิร์นยอดฮิตของ ทีมช่างเรานะครับ มาอัปเดตให้ดูนะครับ คลิปสั้นๆนะครับ ชมด้านหลังกันอีกหนึ่งมุมก็ได้นะครับ มุมด้านหลังนะครับ มุมด้านหลังก็จะเป็นผนังเรียบเลยนะครับ มีหน้าต่าง ตรงนี้จะเป็นหน้าต่างของห้องน้ำนะครับ โครงหลังคาก็จะเป็นเหล็กรูปพรรณกัลวาไนซ์นะครับ มุมด้านข้างกันบ้างนะครับ มุมด้านข้างฝั่งนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ มองอีกมุมหนึ่งครับของหลังบ้านนะครับ โอเคครับ ฝากติดตามหลังนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ